สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับเบื้องหลังนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดีนะครับเรามาดูนะครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ต้องมาทำการนะครับทำโครงสร้างให้มีความแข็งแรงนะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับวันนี้เราได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพตัว calibrate มาทำการติดตั้งนะครับจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงครับเวลา damp ปุ๊บนะครับมันจะขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดี นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ยังมาทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นแล้วเราดูนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการสร้างเจ้าตัว enforcement เสร็จนะครับมาดูการซับเสียงนะครับ ซับเสียงได้ดีมากๆนะครับไม่มีค่าพวก white suppression เลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับมาดูเทคนิคในการติดตั้งนะครับเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเรามีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับเพื่อให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดีนะครับลดค่าพวก incident นะครับการตกกระทบนะครับจะมีปัญหาเรื่องของ phase นะครับเราก็ได้ทำการดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ นะครับพร้อมกับนะครับเราจะได้นำเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นตัวบล็อกนะฮะเวลาประกอบแผงประตูปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เกิดการสูญเสียของเสียงภายในแผงประตูนะครับนี่คือเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงในรถ MG ตัว ZS คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในรถ MG ตัว ZS คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูนะครับดูการติดตั้งแผ่น damp นะครับนอกจากที่เราจะได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพตัว calibrate มาทำการติดตั้งนะครับซึ่งจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงครับนะครับ damp ปุ๊บมันจะต้องขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถนะครับมีการยึดเกาะกันได้ดี และนอกจากนั้นนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ยังมาทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น นะครับและนอกจากนั้นนะครับดูการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับ เรามีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับเพื่อให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ดีนะครับและนอกจากนั้นนะครับเรายังได้พัฒนานำเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ สำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการสร้างมิติ และเวทีเสียงนะครับในรถ MG ตัว ZS คันนี้ก็เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยนะครับเราจะเห็นนะครับเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับจะแตกต่างจากที่อื่นสิ้นเชิงนะครับอย่าลืมนะครับในการที่เราจะทำการเปลี่ยนลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลังนะครับติดตั้งเสร็จแล้วนะครับไม่ใช่ได้ดังอย่างเดียวนะครับเราต้องได้มิติและเวทีเสียงด้วยนะครับนี่คือเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับลองไปทดสอบฟังดูนะครับ
Do that to me one more time. Once is never enough with a man like you. Oh, do that to me one more time. I can never get enough of a man like you. Oh, kiss me like you just did. Oh, baby, do that to me once again. Pass it by me one more time. Once just isn't enough for my heart to hear. Oh, tell it to me one more.
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับสังเกตนะครับว่าตำแหน่งของชิ้นดนตรีนะครับถ่ายทอดมาได้ชัดเจนนะครับเสียงคนร้องเปิดกว้างโปร่งใสกังวานถ่ายทอดมาได้เป็นธรรมชาติมากนะครับนี่คือเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับในรถ MG ZS คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับอยากจะได้มิติและ soundstage ที่ดีๆเหมือนรถ MG นี้นะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ แล้วท่านจะเห็นเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ที่แตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิง และนอกจากนั้นนะครับท่านสามารถนะครับทำการทดสอบฟังนะครับ แล้วท่านจะเห็นความแตกต่างนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ MG ตัว ZS คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ